สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง แขวกินหยังลูก พักเบรกจักนาทีนี่ เอาหยังอีก หน่วยส่งเสริมเบาหวานปะนะ โอ้ยเนาะ เอ็ก เป็นหยังไง ลุกขึ้นมานี่ น้ำตาไหลอาบแก้มด้วย ไหลลงมาเอาแขววองด้วย หนึ่ง สอง สาม
น้ำตาไหลอาบแก้ม ไหลลงมาฮอดแข้ววอง
ก็อย่างที่ไลฟ์สดเนาะ ครับ เพิ่นสมทบมา มาไล่อันเปิดวงแหละ พี่เอ พ่อเอ ไต้หวัน 500 คะแนน พ่อไอดิน 200 พ่อจตุพงษ์ 300 1,000 คะแนน
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อไอดิน พ่อจตุพงษ์ แล้วก็พ่อเอไต้หวันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจบักหล่านะครับผม ขอบคุณที่เอ็นดูนะครับผม ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอ้ย พ่อๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยถูกหวยตลอดไปครับ
เอามันหมานเด้อหล่าเด้อ ปังๆ เด้อ
ขอบคุณช่องพ่อตุ้ยด้วยนะครับ ที่มาถ่าย
ครับผม เอาสู้ๆ ล่ะ สู้ๆ ไป เบาหวานก็มาแล้วนั่น
เบาหวาน ขอบคุณ
นี่ครับพี่น้อง เอานี่ครับ ดีใจนำเพิ่น ตอนนี้เด็กๆ ก็พักเบรกครับ ดีใจนำเพิ่น เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง ซอยกันไปล่ะ นี่ครับ
อุ้ย อยากไปช่องพ่อตุ้ยแท้
นี่ครับ วางเว้นนี่ก็เหมาทั้งลูกชิ้น เหมาทั้งน้ำ แจกทั้งทิปทั้งตับ โอ้ ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง สุดยอด วาลิส ทำไมหน้าบูดจัง เป็นอะไร
หนูไม่ได้หน้าบูด หนูสดใสอยู่
กินขนมบ่
กินค่ะ
กินขนมบ่ บางพ่อมีเงินหมดละ พ่อมีอยู่ 20 บาท ลูกสาวผู้เดียวมันเลี้ยงบ่ได้ติ ไปเอาไป เดี๋ยวบัง เอาไปกินขนมไป ค่ะ เอาไปซื้อขนมนำเพิ่นไป 20 บาท นี่ครับพี่น้อง เอา สวัสดีครับ หน่วยส่งเสริมยังนะ
ส่งเสริมเบาหวาน
เบาหวาน
เจ้าขายมา เขาได้ยินข่าวว่าทีมไฟเขาบอกว่า ขายมาตั้งแต่เขาเป็นนักเรียน นักเรียน เจ้าขายมาบ่ต่ำกว่า 20 ปีแล้วแม่นบ่
โอ้ 30 กว่าปี
ป๊าด
ขายนี่ตั้งแต่หนุ่มโจ สมัยกี้หนุ่มโจน้อยๆ เด้
โอ้ เจ้าขายตั้งแต่บอสโจพุ้นติ
เออ ตะกี้หนุ่มโจน้อยๆ เด้ เป็นหนุ่มหน้าแดง
ตั้งแต่พ่อใหญ่การพุ้นติ
เออ กับบรรยากาศที่ก็ดีโพด
ป๊าด โพดโพม่วงหมากแตงเนี่ย
อะไรครับ
นี่ครับพี่น้อง เอ้า
กับพ่อใหญ่การถืกกันดี
เอา 30 บาทก็ได้
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง
สมัยตะกี้ครับ เอ้ย น้อยๆ อยู่เนาะ
สุดยอด หนุ่มน้อย เจ้าดีใจนำเพิ่นบ่ เจ้าบ่คิดว่าเพิ่นสิมาไกลปานนี้บ่
โอ้ ดีใจครับ ดีใจ
หรือว่าเจ้าไปขายตั้งแต่บ้านเก่าพุ้นบ่ ตั้งแต่อยู่หมู่ 14 นั่นบ่
แม่น
ตั้งแต่อยู่ริมบึงพุ้นเตี่ย
ครับผม
มาแล้วก็อยู่หมู่ 9
ครับ
โอ้ เจ้าตามขายปานนั้นเตี่ย
ครับผม
ป๊า
ตามมาเรื่อยครับ
ด สุดยอดดี
เพราะว่ามันอันวงอื่นผมบัดบ่ไปเด้ ผมมันมากินแต่นี่นะ
โอ้ ครับ ปากหวานแท้เนาะ คักเนาะ สะออน เอา
ครับผม
เอาสู้ๆ เด้อครับ
ครับ
ครับพี่น้อง
สิโยธาเต
นี่ครับพี่น้อง สุดยอดดี ส่วนทางนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นอันนี้ ทุ่มทั้งกายทั้งใจ พระเอกว่านี่ขายหมดทุกอย่างเลยพี่น้องตอนนี้ เราเลี้ยงจน
รัน 3 ทุ่ม
มือ เพราะว่าวันนี้จะย้าย จะเก็บของด้วย อ๋อ เจ้ามาโพดโพ เจ้าคือทุ่มกายทุ่มใจแท้
เฮ็ดจั่งใด๋ซั่น มันอยู่ในสายเลือดแล้วแม่
พ่อๆ แม่ๆ เบิ่งคลิปน่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ 2-3 หมื่นวิวพุ้น ขอบคุณหลายๆ เพิ่นว่าพี่วัดสุดยอดดี อันนี้ก็เลี้ยงเองบ่นี่ จกเองบ่นี่ ได้จาก
สิได้จกเป็นพัน
ได้มาจากทางไหนล่ะ บ่ได้จากแม่เพิ่นมาจากทางไหนแม่ติ๋มบ่
แม่น แม่ติ๋มนี่ล่ะ
แม่ฮักอังเปานี่บ่ ที่เพิ่นอยู่นำกันน่ะบ่
แม่น ก็เลยใช้บริการเพิ่น
บ่พอก็ต้องจกอีกบ่นี่
จกอีก
เองได้ซะ
อย่างเด็กน้อยบ่กิน บ่ได้กิน เพราะว่าน้องเพิ่งเลิกซ้อมมาเนี่ย เพราะผมเลี้ยงทั้งหมดเลยไง ตอนแรกตีแค่
เฉพาะวง
เฉพาะวง บัดนี้ เฉพาะแดนเซอร์ บัดนี้พอ
น้องๆ เพิ่น
อันฝ่ายคอสตูมแน่ ฝ่ายไฟ ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้มาบัดนี้
ก็เลย เอ้า
อีต้นเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นกินไปก่อน เพราะว่าเบิ่งเด็กน้อยบ่พอก็เลี้ยงเบิดวง
แล้วเอาเหมาเพิ่นราคาเท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ได้ 3,000 5,000 เพิ่นก็มาแม่นบ่
แม่นครับ ตอนแรกผมเหมา 3,500 บัดนี้ก็สิได้เพิ่มอีกประมาณ 1,000
โอ้ สู้ๆ เด้อ
ได้กินเบิดวง
จังว่ากันเอา นี่ครับพี่น้อง
พ่อๆ แม่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ทางใดอันอีตนก็
ได้แท้ ได้แท้
แบบวันเกิดเอ้ย อันเอาลาเฮ็ดบุญแน่ อิหยังสิกับเหมาก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงน้องๆ กินจังซี่ เลี้ยงน้ำจังซี่
เอาจังซี่
ขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยวไปเลี้ยงอยู่วังสนามใหญ่
ได้
โอเคบ่
สนามใหญ่เฮาเริ่มวันที่ 8 ตอนแรก
ใช่ เราจะเริ่มรันวันที่ 8 เลย
ใช่ครับ เพราะว่าซ้อมมื้อนี้เสร็จปุ๊บ ยามมื้อเช้า
พวกผมก็สิเก็บพวกผมก็สิเก็บกันของเวทีเขาสิไปตั้ง
ก็สิเก็บ วันที่ 7 วันที่ 7 ผมมันเดดไลน์อัน
น้องๆ วันที่เท่าไหร่
พบว่าวันที่ 8 ไม่เกิน 2 ทุ่ม คือทุกอย่างต้องเสร็จทุกระบบ
อันนี้บ่ได้บังคับ
เดดไลน์เลย
<laughs>
เดดแอร์ ให้เวลาแค่ 2 ทุ่มของวันที่ 8 ทุกระบบต้องเสร็จ
ให้เวลามื้อกว่าๆ 2 มื้อ โอ้ย ทัน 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 สบายโอเค
ต้องเสร็จ
ไม่ต้องห่วง
ทั้งฉากอะไรเสร็จสมบูรณ์ ไม่มีมาซ้อมไปแล้วมาล็อกปอกแป๊ก
จริงเหรอ ห้ามมาโอนดัว
ห้ามโอนดัว 2 ทุ่มคือจบทุกระบบ
โอนดัวนี่แม่วีนแน่ เอาแล้ว วาย ทัน ทัน จอเฮาเตรียมตัวเฮา นี่ครับพี่น้อง ครับ สุดยอดเลยพุ่น แม่เอ้ย เอาแป้งบ่แม่ แป้งทาหน้าจักหน่อยบ่ หน้าแหล่แล้วนี่
โอ้ แหล่กะซ้ำ
ให้ลูกได้เต้าได้กิน ฮะ
พี่ผู้หน้าแหล่
ป๊าด
พี่ผู้หน้าแหล่ แม่ว่าแหล่
พี่น้องเอ้ย แม่กัน แม่เพิ่นก็ทั้งเต้นทั้งลวกก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เราเต้นไปนำม่วน เราบ่ม่วนว่าซั่น
ถามแน่ ขนาดแหล่กับใจแหล่ เจ้าเรียกเอาหยัง
เอาหน้าแหละเนาะ
ไปซื้อให้แม่เพิ่มอีกหน่อย ซื้อหยัง 500
สวัสดีพี่เปาครับ
ซื้ออะไรเนี่ย เด็กน้อยไม่พอกิน
โอ้ย คนน่ะสุดยอด
อันนี้เพิ่นมีโซเฟอร์ของเพิ่นอยู่นั่นเด้
<laughs>
พ่อยืนอยู่นั่น
1,000 เลยนะซ่านมึงเนี่ย ย่านบ่อิ่ม แม่ก็เป็นดี เป็นดี ลวกไปนำ เต้นไปนำ
มันบ่พอกันบ่ที่ไหน
กันหลายๆ หลายๆ ฝ่ายหลายๆ
เลยสิเติมอีก เติมเด้พ่อ ได้ยินหัวผู้หนุ่มอยู่นั่นนี่
นี่ครับพี่น้อง
ซื้อแต่หมูไปกินที่ฉันผู้เดียว
สะออนพี่น้องเนี่ย เอา นี่ครับพี่น้อง สะออน ขอบคุณพี่วัดด้วยนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง นี่ วันที่ 8 2 ทุ่มต้องเสร็จประสาน แล้วอยู่ดอก เวทีเพิ่นแล้ว แล้วยามไหนเอาขึ้นยามนั้นแหละจอ เวทีเสร็จเมื่อไหร่ขึ้นเมื่อนั้นแหละ จอเรามีปัญหาแล้วล่ะ 2 ทุ่มต้องเสร็จประสานวันที่ 8 เวทีเสร็จเมื่อไหร่ผมก็ขึ้นเมื่อนั้นแหละครับ จอบ่ยากครับ ไม่ต้องห่วงครับ
ทุกคนเลย ตอนนี้เลย แล้วค่อยกิน แล้วค่อยกิน มาไปก่อน เดี๋ยวไม่ได้บอกเลยลูก
สกาย คือบ่ไปกินก๋วยเตี๋ยวแหละ กินไป
กินแล้วครับ ผมกินแล้วตั้งแต่เช้า
คือเป็นสีเหงาๆ คือเป็นแบบคล้ายๆ แบบโดดเดี่ยว เป็นยังไงบอกให้ฟังนะ
บ่ครับ มัน ผมก็ตื่นครับ
หาเอ้ย <laughs> กูรู้ว่ามัน
หยังว่าแบบว่า
กูรู้ว่ามันเหงา มันหยังหากระตื่นปะ
บ่นอน นอนเขาเอิ้นเป็นบ้านอนบ่แบบว่า
เมื่อคืนนี่นอนจักโมง แล้วนี่ประมาณเที่ยงคืน เพื่อที่จะนอนนั่นนี่ก็ประมาณตี 1 ตี 2 แม่นบ่
บ่ ผมนอนตื่นขึ้นตี 4 ตี 5 มาเล่นโทรศัพท์ นอนต่ออีก 10 โมง ตื่นขึ้นมาก็ 3 โมงแลง 4 โมงแลง
เออ ป๊าด เขาเอิ้นมานอนอยู่นะ
มันเมื่อยบ่ครับ มันเมื่อย เมื่อวานนี่เมื่อยอีหลี ผมเป็นแบบเมื่อย
กินข้าวกินน้ำไปล่ะ
กินแล้วครับ
เอาสู้ๆ
ไข้นี่แล้วมั้ง ว่าแต่ว่าก็มื้อนี้ไข้แน่เลย
เอาสู้ๆ กินยารัดไว้ สู้ๆ สู้ๆ นี่ครับพี่น้อง ครับ จักหน่อยแดนเซอร์ครับ กินข้าวแล้วครับ เอาต่อพี่น้องนะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพบใหม่ ผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มื้ออื่นสิรันเต็มเลย พรุ่งนี้ 8 โมง 2 ทุ่มเสร็จทุกอย่าง เดี๋ยวโปรดติดตาม อยู่สนามวางเขาเปิดนี่แหละ เอาละ ฟ้าวๆ ในวันที่เท่าไหร่ 11 เนาะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ FC
ได้เห็นเต็มๆ แน่นอน
แม่นครับ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่น
วันที่ 11 นี้เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับ
หมานนำเพิ่นอยู่บ่นี่
อันนี้ครับ
หมานนำเพิ่นบ่นี่ เปิดวงเปิดเวง
โอ้ จักแหละครับว่า
ฮะ
หมานบ่หมานก็จังว่ากันไปอีกเทื่อนึง
พี่น้องมาบ่นี่ พี่น้องมาบ่นี่
พี่น้อง
มีมาไผมาให้กำลังใจบ่ เปิดฤดูกาล
น่าจะบ่มีไผได้มา
โอ้ย อย่าบอกเป็นตะเลือดตุนอะไรยากขาดมิดปานนั้น
เอ้า ผมมาอยู่นี่แบบพี่น้องก็บ่ค่อยมาแต่เทื่อเด้
มันไกลเนาะ คือว่าเนาะ
มันไกลแล้วก็แบบว่าเขาเจ้าการงาน
แม่น เอาพี่น้องครับ วันที่ 11 ตุลาพี่น้อง 129 บาท ผู้ใดบ่สะดวกมา พบความอลังการแน่นอนพี่น้อง เต็มระบบแน่นอน เพราะว่าสกายว่าอยากเห็นเต็มๆ แม่นบ่ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน เดี๋ยววันที่ 8 โปรดติดตาม
วันที่ 8
คือวันที่ 8 พ่อที่ตั้งให้เรียบร้อย มื้อเฮือ
มื้อเฮือได้เนาะครับ
เรียบร้อย
มื้ออื่นยังอยู่นี่คือเก่า
รื้อเบิด คือพวกเองเราซ้อมเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเก็บเมื่อนั้นแหละ เอาพี่น้องครับ โปรดติดตามพี่น้อง ให้คลิปนี้ฝากไว้สนิทบ้างครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ